สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆ FC ทุกๆท่านเนาะจ้ะมื้อนี้แอดมินกะนำแนวทางมาแบ่งปันให้อีกคือเก่าเนาะหุ้นดาวโจนส์ VIP ปกติคืนวันที่ 16 เดือนกุมภาพันธ์ 2565 แนวทางกับมีเขามีรุดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะจ๊ะมื้อนี้ก็เป็นแนวทางหุ้นดาวโจนส์เนาะเอาเบิ่งผลวันที่ 15 กันก่อนเนาะจ๊ะ ดาว VIP ผลที่ออก 820 กับ 40 820หลุดเนาะ 40กะหลุด ดาวปกติ 884 กับ 67นะจ๊ะ 884 เนาะ 884 ก็หลุดส่วน 67 เข้าเด่น 7 วิ่งรูด ตัวเจาะไม่มาเข้าเป็นวิ่งรูดนะจ๊ะ ส่วนตารางวันเนาะ ตารางวันมาแต่ 8 เนาะ 8 กับ 2 ส่วน 3 กับ 1บ่มาเนาะจ๊ะสายวิ่งรูดนี่นำไปวิ่งรูดได้สบายเลยเนาะจ๊ะเนาะ ส่วนตัวเด่นเฮาเขาเป็นเด่น 7 วิ่งรูดเนาะจ๊ะนอกนั้นก็หลุดไปกะกราบขอโทษขออภัยหลายๆเนาะ เฮามาตามต่อของวันที่ 16 กันเลยจ้า 16 เนาะแอดมินก็เขียนผิดอีกแล้ว 16 16ก็กุมภานะจ๊ะ ส่วนดาวโจนส์เนาะดาวโจนส์แอดมินให้เด่นที่ 4 กับ 3เนาะจ๊ะ4 3 วิ่งรูด ตารางวันมี 7 มี 2 มี 5 มี 9นะจ๊ะเนาะ ส่วนตัวเจาะที่แอดมินเจาะนะจ๊ะก็จะได้ 4 2 4 3 4 5 4 7 3 2 3 5 3 7 3 9เนาะ เน้นไปกลับด้วยนะจ๊ะเนาะ ไปกลับด้วย ส่วนตัวเน้นนะจ๊ะตัวเน้นที่แอดมินเน้นเนาะ43 47 37 กับ 32 6 กับ9กับตัวเดียวกันนะจ๊ะ36 39คือตัวเดียวกันเนาะ มักชอบกะลองกลับหัวเบิ่งนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้เนาะจ๊ะเนาะมีตัวมักตัวชอบจดได้แคปได้เนาะจ๊ะหยิบจับไปใส่เป็นแนวทางเนาะวิเคราะห์พิจารณาเอาเนาะจ๊ะถ้าบ่มักก็บ่เป็นหยังเนาะสามารถเลื่อนผ่านได้เลยเนาะจ๊ะเนาะย้ำว่าเป็นเพียงแค่แนวทางเนาะแอดมินคำนวณได้กะนำมาแบ่งปันให้พี่น้อง FC ได้รับชมเนาะจ๊ะเพื่อมีตัวมักตัวชอบ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้นะจ้าไว้พ้อกันคลิปหน้าแนวทางหน้าขอให้พี่น้อง FC มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำๆรวยๆนะจ๊ะพ้อกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ